วิธีเปลี่ยนของบริวารและการทำความสะอาดศาลให้ตามั่งยายมี วันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับบ้านที่บูชาศาลตายายนะคะ แล้วอยากจะเปลี่ยนทำความสะอาดเครื่องของบริวารทำตามวิธีง่ายๆตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นให้จุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนนะคะ ให้ขอขมาตั้งจิตให้ดี จุดธูปห้าดอก ใช้ธูปหอมๆนะคะ ตายายชอบของหอม แล้วว่าคาถาบทสวดตามนี้อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง จากนั้นให้บอกกล่าวเจ้าที่ตายาย ตาจ๋ายายจ๋า วันนี้วันดี ลูกจะขอทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดสถานที่ ปรับเปลี่ยนบริวารใหม่ให้ตามั่งยายมี สิ่งใดที่ลูกเคยล่วงเกิน พระภูมิเจ้าที่ก็ดี คุณตาคุณยายก็ดี ลูกมาขอสมาลาโทษ สิ่งใดไม่ดี ก็ขอให้หลุดไปกับสิ่งสกปรกทั้งหลายที่ลูกจะทำความสะอาดในวันนี้ด้วยเถิด และเมื่อลูกทำความสะอาดปรับเปลี่ยนให้แล้ว ขอให้ตายายพึงพอใจ แล้วช่วยเมตตาช่วยอวยพรให้ลูกหลาน จากนั้นอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ เรื่องธุรกิจการงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องการเงิน เรื่องดีๆในครอบครัวของเรา แล้วปักธูปรอให้ธูปหมดดอกก่อน แล้วค่อยเริ่มทำความสะอาดปรับเปลี่ยนได้ตามเหมาะสมเลยค่ะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว สามารถขึ้นของไหว้ตายายได้เลยในวันนั้นนะคะ หรือบางท่านจะไปขึ้นในวันพระครั้งถัดไปก็ได้ค่ะ